ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นผลการแข่งขันช็อกวงการไปในทันทีครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนัดล่าสุดครับคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เลยทีเดียวก็ว่าได้ครับโคจรมาพบกันนะชลบุรี FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
พี่น้องบอลไทย
แน่นอนก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ย ภาษีของบุรีรัมย์เหนือกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่านับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเป็นต้นมาเนี่ยฝั่งของทีมแชมป์เก่าอย่างปราสาทสายฟ้าเนี่ยยังไร้พ่ายไม่เคยแพ้ใครนะครับแล้วก็เป็นจ่าฝูงของตารางขณะที่ชลบุรีเนี่ยนะครับออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะกระท่อนกระแท่นเนาะแล้วก็ต้องยอมรับว่า มีความเปลี่ยนแปลงในทีมเยอะอยู่พอสมควรบุรีรัมย์เนี่ยก่อนเกมนะ9นัดชนะ8เสมอ1อ่ะคือถือว่าโหดมากอ่ะ ยังไง ชลบุรีเป็นรองกว่าเยอะอยู่แล้วได้เล่นในบ้านแต่เกมนี้น่าสนใจครับคุณผู้ชมเพราะว่ากลายเป็นฝั่งของชลบุรี FC ที่ออกนำก่อน ตั้งแต่นาที16นะครับจากทางอูเคอร์ฟาลิงเกนยิงเข้าประตูไป เกมนี้มันมีดราม่าในช่วงครึ่งแรกหลายจังหวะนะครับเพราะว่า ทางฝั่ง ของชลบุรีเนี่ย ต้องมาเหลือผู้เล่น10คนด้วย เลสลี่อับโบโดนใบแดงนะครับ ไล่ออกจากสนามในครึ่งชั่วโมงแรกของเกมนะครับตอนนั้นชลบุรียังนำอยู่ 1-0 เลย นะครับแล้วก็มี จังหวะที่ ชลบุรีเอาบอลไปซุกก้นตะข่ายแต่ก็โดนลิฟคืนไปนะครับเพราะว่ามีจังหวะฟาวล์ก่อนอะไรเงี้ยผู้ตัดสินเขาเช็ค VR ก็มีประเด็นดราม่าแหละ จบครึ่งแรกเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่า มันจริงนะครับมีทุกอย่างแต่ชลบุรีดูเป็นรองอะนะครับตัวผู้เล่นน้อยกว่า แล้วก็ เรียกว่า จบครึ่งแรกด้วยนะครับเวลาเหลืออีกพอสมควรแต่ครึ่งหลังความเซอร์ไพรส์มันเกิดขึ้นเพราะกลายเป็นว่าชลบุรีมาได้ประตูที่2จากโจนาธานโบลินกินะครับยิงออกนำ บุรีรัมย์2-0ตัวผู้เล่นน้อยกว่าแต่นำอ่ะนะครับมันเหมือนแบบทุกอย่างเหมือนจะเป็นใจ แต่ก็อย่างที่บอกว่าโอ้โหเวลาเหลือเยอะนะครับบุรีรัมย์ก็ ยิงไล่ตีไข่แตกนาที 53 จากกิเยเมตบิสโซรีนะครับแล้วก็ โรเบิร์ตซูนะครับมายิงตีเสมอนาที 61ผมยอมรับแบบตรงๆนะวินาทีนั้นเนี่ยผมว่าชลบุรีอาจจะต้านไม่ไหวเพราะว่า ก็อย่างที่เรารู้เราทราบนะครับบุรีรัมย์แข็งแกร่งนะมากๆแล้วก็เราก็เห็นภาพนี้ซ้ำไปซ้ำมาบ่อยนะครับแต่ว่าช็อตจังหวะความเปลี่ยนแปลงในเกมนี้เนี่ยต้องให้จังหวะฟรีคิกของสันติภาพจันง่อมคือจุดเปลี่ยนเลยนะผมว่ามันเป็นฟรีคิกที่สวยมาก ในช่วงนาที 85 นะครับฟรีคิก บริเวณหน้าปากประตูของบุรีรัมย์ปั่นสวยมากบอลเนี่ยเสียบสามเหลี่ยมฟวบเข้าไปอย่างสวยงามครับเรียกได้ว่ากลายเป็นประตูสำคัญนะให้ชลบุรีกลับมานำอีกรอบ3-2 เกมนี้เหลือจะเชื่อนะบุรีรัมย์ไม่ได้นำชลบุรีเลยนะครับพอ ขึ้นนำ 3-2 นะครับบุรีรัมย์ก็ดาหน้าบุกเข้าใส่ตัวเยอะกว่านะครับสกอร์เป็นรองบุกหนักจริงๆบุกไปบุกมาไม่รู้ท่าไหนครับช่วงท้ายคู่นี้ต่อเวลาเยอะมากนะครับ ต่อกันเป็น10นาทีอะนะครับแต่ว่ามันก็มีภาพที่จังหวะที่เกคูล่าเนี่ย ยิงไป ติดบล็อกของศศลักษณ์ไหประโคนนะครับ VR เช็คว่ามันมีโดนแขนผู้ตัดสินก็ไปเช็ค VR ก็ชัดเจนว่าเป็นลูกจุดโทษนะครับให้จุดโทษอีกนะครับเกฮูล่าสังหารเองเลย หนี 4-2 คราวนี้จบเลยนะครับช็อกวงการของจริงครับเพราะว่าชลบุรีครับ จากที่ออกสตาร์ทในช่วงต้นฤดูกาลไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ครับ แต่ตอนนี้นี่ใช้งานโค้ชเฮงวิทยาลหกุลนะครับ บรมกุนซือวัย 71 ปีนะครับ เรียกว่า เอาชนะ บุรีรัมย์ได้อะนะครับคือตอนแรกอะผมพูดได้เลยว่า วันนี้ชลบุรีเป็นรองเยอะนะครับหลายคนรู้แหละนะครับมีประเด็นดราม่าคือถ้าวันนี้ชลบุรีไม่ชนะดราม่าแน่หลายจังหวะมันคลุมเครือมาก แต่พอชลบุรีปลดล็อกแบบนี้นะครับก็เป็นการ ยัดเยียดนะครับความปราชัยให้กับทีมปราสาทสายฟ้านะครับชนิดแบบที่ไม่มีใครเชื่อจริงๆและก็ต้องบอกนะครับว่าคอมเมนต์หลังเกมเนี่ยคือฮาปาร์ตี้เลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาบุรีรัมย์ยังไม่แพ้ใครในไทยลีกนะครับแต่ว่าโอ้โหกลายเป็นเกมเซอร์ไพรส์บุกไปแพ้ชลบุรีนะ ก็คอมเมนต์นะผมเข้าไปอ่านชลบุรีแค่10คน บุรีรัมย์12คนแพ้ได้ไงนะครับนี่คอมเมนต์แรกนะอีกคอมเมนต์ว่าจะกดหัวใจล้านดวงให้ชลบุรีเลยนะครับอีกคอมเมนต์บอกจุดโทษแก้เขินสีหน้าแก้เครียดอยู่นะ <laughs> นะครับคอมเมนต์สร้างสรรค์เยอะมากครับไม่ว่าบอกว่าปลุกฉลามต้องใช้ปราสาทนะครับอีกคอมเมนต์บอกเหลือจะเชื่อชลบุรีโดนใบแดงแต่นาที30บุรีรัมย์ยังเอาชนะไม่ได้เลยนะครับ อีกคอมเมนต์บอกสะใดครับสะใดนะครับอีกคอมเมนต์ว่ากรรมการเหมือนทำใจลำบากตอนเป่าให้จุดโทษจะรั่วนะครับ หรืออีกคอมเมนต์ว่าตอนเป่า จุดโทษให้ชลบุรีเนี่ยกรรมการน่าเครียดนะครับ <laughs> หรืออีกคอมเมนต์ว่าไล่โค้ชอีกไหมนะแล้วก็อีกคอมเมนต์ว่าเล่นแค่นี้จริงเหรอนะครับสมควรแพ้จริงๆนะอีกคอมเมนต์บอกอับยศบอลไทยถึงวันนี้ชลบุรีจะชนะแต่ต้องฟ้องผู้ตัดสินเป็นการตัดสินที่แย่ที่สุดนะครับนะอีกบางคอมเมนต์ก็บอกสุดยอดสุดยอดชลบุรีคนน้อยกว่าแต่ชนะนะครับอีกคอมเมนต์ว่าชลบุรีสุดยอดนะครับ แล้วก็อีกคอมเมนต์บอกช่วยเท่านี้ก็ดีเท่าไหร่แล้วนะครับหรือว่าคอมเมนต์ช่วยเต็มที่แล้วครับอะไรเงี้ย แล้วก็อีกคอมเมนต์จ่าฝูงแล้วไงนะครับโอ้โหเรียกว่าแบบคอมเมนต์ระเบิดมากคุณผู้ชมอยากให้มาดูมากทำใจได้นะครับถึงจะแพ้ทีมหัวตารางแต่วันนี้ชนะโว้ยอะไรเงี้ย คือผมเองผมก็ยังพูดได้เลยนะว่ามันเป็นเกมเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่ก็ไม่ได้คาดคิดแหละว่า ชลบุรีจะมาได้ดีขนาดนี้นะครับแล้วก็ทำให้ หลายคนเนี่ยนะครับมีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขได้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ประจำวันนี้ไปเลยนะครับซึ่ง นอกเหนือจากผลการแข่งขันของชลบุรีที่สามารถ เทือนวงการช็อกวงการด้วยกัน เอาชนะทางฝั่งของบุรีรัมย์ได้แล้วเนี่ยผลการแข่งขันคู่อื่นก็น่าสนใจนะ ไปกันที่ BG Stadium กันก่อนนะครับเกมอย่างเป็นทางการนัดที่3ของกุนซือ อย่างมาซาทาดะอิชินะครับอดีตกุนซือทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเจอกับระยองนะจริงๆภาษีของ BG เนี่ยดีกว่านะครับเล่นในบ้านผลงานเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องเจอกับระยองก็ไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่แล้วเกมดังกล่าวเนี่ย ก็จัดผู้เล่นนะครับ ได้น่าสนใจนะครับ ฟานาซารี ศูนย์หน้ากับโดอินะครับมิโนสึดะมีสารัชอยู่เย็นชนะทิพย์สงกสินเนาะ ฝั่งของระยองเองก็มีเสกสรรราตรีนะครับบาติสต้ากองหน้านะ ก็ตามเกมอ่ะ BG ก็ขึ้นนำก่อน1-0นะครับจากทางซาโดคาเซ่นิก้า ทำประตูเข้าไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า BG เองก็ โอกาสดีหลายครั้งนะแต่ว่าก็เจาะประตูไม่ได้ในครึ่งแรกขึ้นนำ 1-0 นะครับ แต่ครึ่งหลังเนี่ยจุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ที่ลูกยิงของสหรัฐสนธิสวัสดิ์ครับในนาที 59 ครับซึ่งทำให้ทีมม้านิลมังกรเนี่ย comeback กลับมาสู่เกมนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากนั้นนี่ สู้กันแบบ ดุเดือดนะครับแต่ว่าเขาไม่มีสกอร์เพิ่มเนาะกลายเป็นว่า อิชินะครับมาคุม BG ยังไม่แพ้ก็จริงแต่ว่าสะดุดเสมอระยองแล้วนะครับ1-1นะครับไปเป็นที่เรียบร้อย ผลการแข่งขันอีกหนึ่งคู่อันนี้แรงจริงนะครับแอบลุ้นแชมป์เลยก็ได้นะผมพูดได้เลยก็คือราชันมังกรครับราชบุรีมิตรผลบุกไปเยือนอยุธยายูไนเต็ดนะครับซึ่งโอ้โหฟอร์มยัง ดีมากๆนะครับก็ได้ประตูออกนำจากโจนาธานเข็มดีตั้งแต่นาที 31 โจนาธานยิงก่อนที่เดี๋ยวจะไปต่อพาสปอร์ตเดนมาร์กเนาะ แล้วก็มาได้ประตูที่2จากเอ็นจีว่านะครับ ประตูที่3จากทาน่า 3-0 นะครับแต่ว่า อยุธยามาตีไข่แตก 1-3 นะครับจากไคเก้เลเมสในช่วงท้ายเกมแล้วแต่ก็ไม่ทันการ ราชบุรีแรงแรงมากบอกได้เลยนะครับแรงทั้งในถ้วยเอเชียก็เพิ่งถล่มคู่แข่งจากฮ่องกงมา7ลูกนะครับนี่มาต่อไทยลีกก็ชนะอีก 3-1 ก่อนจะเข้าถึง ช่วงฟีฟ่าเดย์เนาะ แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์นะครับเงียบเป็นพิเศษเลยการท่าเรือเปิดบ้านเสมอกับทูแบงคอก0-0 เกมนี้แอนโทนีฮัดสันไปดูถึงขอบสนามด้วยนะครับ สรุปตารางคะแนนล่าสุดนะครับ สำหรับการแข่งขันฟุตบอล ไทยลีกนะ matchday ที่ 11 เนี่ยก็จ่าฝูงยังคงเป็นบุรีรัมย์นะครับคุณผู้ชมครับ แม้ว่าจะแพ้ให้กับชลบุรีในเกมล่าสุดก็ตามแต่ว่าผลงานลงสนาม10นัดชนะ8เสมอ1แพ้1นะครับมี25แต้มเพิ่งจะแพ้นะครับนัดนี้ แล้วก็ ราชบุรีขึ้นมาเป็นอันดับ2แล้วครับ10นัดชนะ7เสมอ1แพ้2มี22แต้มนะครับส่วนอันดับ3ก็คือแบงคอกยูไนเต็ดนะครับคุณผู้ชมแข่ง11นัด ชนะ6เสมอ3แพ้2มี21แต้มนะครับอันดับ4คือการท่าเรือครับ11นัดชนะ6เสมอ2แพ้3มี20แต้ม ส่วนอันดับ5ก็คือ BG ปทุมนะครับ11นัดชนะ5เสมอ3แพ้3มี18แต้มนั่นเองนะครับสำหรับฟุตบอลไทยลีกเนี่ย เดี๋ยวก็จะพักโปรแกรมนะครับในช่วง FIFA Day จะกลับมาอีกทีก็คือ matchday ที่12นะครับ matchday ที่12ก็คือ ช่วงวันที่22พฤศจิกายนนู้นเลยนะครับก็จะไล่ตั้งแต่การท่าเรือเจอเชียงรายแบงคอกเจอพีทีประจวบเมืองทองจะเจอกับบุรีรัมย์เมืองทองป้อแป้มากนะครับ ไร้ชัยมา8นัดแล้วนะครับแล้วก็มี ราชบุรีเจอกับ BG ปทุมเกมนี้มันแน่นะครับมีนครราชสีมาเจออยุธยาราชบุรีกับ BG 22นะส่วนนครราชสีมาเนี่ย23นะเจออยุธยาแล้วก็พลังการเจอกับระยอง FC สุโขทัยเจอกับชลบุรีครับแล้วก็ลำพูนวอริเออร์เจอกับอุทัยธานี FC นั่นเองนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของฟุตบอลไทยลีกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับมาปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรากันหน่อยนะครับเพราะในวันที่10พฤศจิกายนนี้เนี่ยจะเป็นวัน รายงานตัวฝึกซ้อมมื้อแรกนะครับใน ยุคที่มีแอนโทนีสันเป็นกุนซือคนใหม่นะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ย ก็ประกาศ23แข้งออกมาเป็นที่เรียบร้อยแต่กรณีที่น่าสนใจก็คือจูสเบลสุนทรัพย์นะครับ ดาวเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ณปัจจุบันเล่นอยู่กับกินสบี้ทาวน์ทีมในระดับลีก2หรือดิวิชั่น4ของอังกฤษในวัย 21 ปีแล้วก็มีรายชื่อติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกทางฝั่งของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าเนี่ย มีการตรวจสอบหลักฐานแล้วก็อนุมัติขึ้นทะเบียนให้เล่นทีมชาติได้แล้วนะครับซึ่งดาวเตะ ลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับดีกรีเยาวชนทีมชาติอังกฤษตั้งแต่รุ่น15 16 18 แล้วก็19 ปีเนี่ยมีรายงานมานะครับว่าเจ้าตัวเดินทาง ถึงไทยเนี่ยนะครับก็คือ ในวันที่ 9 พฤศจิกายนแล้วก็จะเข้ารายงานตัวที่แคมป์เลยนะครับแล้วก็มีรายงานว่าในวันที่ 10 พฤศจิกายนเนี่ย เจ้าตัวจะมาซ้อมกับทีมชาติไทยทันทีนะครับแบบไม่พักเลยก็คือเข้าแคมป์แต่ยังบอกเวลาไม่ได้แต่ตอนซ้อมเนี่ยจะมา รายงานตัวแล้วก็ร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนๆในแคมป์ทีมชาติไทยไปในทันทีนะครับก็น่าจับตามองนะสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในยุคของแอนโทนีฮัสซันนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรซึ่งในวันที่10พฤศจิกายนนี้เนี่ยจะได้เห็นแล้วนะครับว่ายุคสมัยใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ